โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น
มาติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมในมุมของนักวิเคราะห์กันต่อเนื่องเลย มีหลากหลายคำถามทีเดียวนะคะ กับการลงทุนในตลาดหุ้น mai หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยปกติแล้ว VI อ่ะเขาจะลงทุนโดยการเลือกซื้อหุ้นที่ valuation ถูกถูกไหมคะคำถามคือถ้าตอนนี้นะเราบอกว่าตลาดหุ้นใน mai valuation ถูก นักลงทุน VI จะเลือกลงทุนในตลาดหุ้น mai ได้หรือเปล่า นี่เป็นคำถามแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยชวนทางด้านของคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทย มาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้คุณมิ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณมิ้ง
ครับ
ปกติแล้วพอเราพูดถึงนักลงทุน VI หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยธีมการลงทุนของ VI เขาหาหุ้นถูก
ครับ
ตอนนี้หุ้น mai ถูกเต็มตลาดเลย
ครับ
<laughs> ถูกเต็มตลาดเลย มันเข้าธีมของนักลงทุน VI ไหม
คือเดี๋ยวต้องมาดู character ของหุ้น mai นิดนึง
อืม
นะจริงๆเนี่ยหลักการเนี่ยถูกต้องละ
ค่ะ
หาหุ้นที่ under value คือหุ้นถูก แล้วไปขายตอนที่หุ้นมัน over value หรือหุ้นมันขึ้นนะครับ
อ่า
อันนี้คือหลักการเบื้องต้น แต่สถานการณ์ของหุ้น small cap อย่าง mai เนี่ยมันจะแตกต่างจากหุ้นใหญ่หุ้นหลักนิดนึง
อ่ามันต่างยังไงมันต่างยังไงเดี๋ยวให้คุณมิงเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
นะครับต้องไปดู นะครับต้องไปดู นะครับมันจะมี character บางอย่างที่มันไม่เหมือน
อืม
นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปิดสไลด์ไปด้วยกันเลยนะครับจะได้พูดคุยกันนะครับ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
สักครู่นะครับอ่ะจะเห็นนะครับ อันนี้ผมขอจัดเลยว่า mai คือหุ้นเล็ก
อืม
SET คือหุ้นใหญ่
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่าง mai กับ SET เนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ คือหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบริษัทขนาดเล็กและกำลังเติบโต
อืม
ส่วน SET เนี่ยส่วนใหญ่นะฮะ เป็นบริษัทที่ตั้งมานานแล้วหรือเป็นบริษัทที่มีส่วนทุนอะไรค่อนข้างใหญ่
อืม ค่ะ
นะ อันนี้คือข้อแรกที่แตกต่าง
อืม
ข้อ สอง ความผันผวนของราคาหุ้นนะ mai ผันผวนกว่านะ SET ผันผวนน้อยกว่านะครับสามนะครับความสามารถในการทำกำไรเนื่องจากว่าบริษัทเพิ่งตั้ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ยังเล็กนะครับเพราะฉะนั้นผันผวนความสามารถในการทำกำไรเนี่ยอาจจะเรียกว่าเหมือนเป็นยูนิคอร์นเหมือนเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับอ่าผมยกตัวอย่างนะครับ
อา <chuckles> ค่ะ
ใครที่ดูอ่าซีรีส์นะครับเรื่องของ
อืม
Mad Unicorn ก็จะเห็นนะครับว่าอ่ะเพิ่งตั้งมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียกว่าความสามารถในการทำกำไรเนี่ยต้องแข่งขันสูง
อืม
นะครับมันก็จะไม่เหมือนหุ้นใหญ่นะฮะสภาพคล่องการซื้อขายน้อยกว่าอยู่แล้ว mai นะครับถ้าเทียบกับ
อืม
SET ความเสี่ยงต่างๆสูงกว่าอย่างที่บอกนะครับแต่เรื่องของ valuation เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะมีกราฟให้ดูนะครับ valuation ของ mai เนี่ยจะพรีเมียมกว่าเป็นบางช่วง
อา
แต่ส่วนใหญ่จะพรีเมียมแต่จะพรีเมียมเป็นบางช่วง
เนี่ย ความน่าสนใจจริงๆมันอยู่ตรงนั้นแหละ
นะฮะ
แต่ว่าไอ้คำว่าบางช่วงนี่แหละที่บางทีอาจจะแบบว่ายากไปสักนิดหนึ่งนะ
ครับมันก็จะมี
เพราะว่าถ้าช่วงไหนไม่มาเนี่ย <chuckles> ค่ะ
ถูกต้องมันจะมีวัฏจักรของมันนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ
อาได้เลย ได้เลย
อ่ะมาดู part ถัดไปนะครับอ่ะเห็นเมื่อกี้ก็ถามแล้วว่าถ้าเป็น
ค่ะ
VI แล้วเลือกหุ้นใน mai เนี่ยมันต่างกับใน
อืม
SET ยังไง
ค่ะ
อ่ะผมก็เขียนมาเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยทฤษฎีเหมือนกันหมด
อืม
ทฤษฎีไฟแนนซ์ไม่มีไม่มีแยกนะฮะว่าหุ้นนี้ใช้สำหรับอันนี้หุ้นนี้ใช้สำหรับวิธีนี้มันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องมาดู
<laughs> อา ค่ะ
character ของ mai หรือหุ้น small cap มันต่างยังไงหนึ่งนะฮะหุ้น
อืม
small cap เนี่ยฐานต่ำ
ค่ะ
เขาเริ่มจากกำไรบางๆนะฮะแล้วค่อยๆเติบโต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี growth
อา
มันจะไม่เหมือนหุ้นใหญ่ที่แบบโอ้โหเป็นหมื่นล้านแล้วกว่าจะขยับได้ทีนึงนะฮะเปอร์เซ็นต์ในการโตมันน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
growth คือสิ่งที่แตกต่างอ่ะข้อที่หนึ่ง
อืม
นะครับ อันนี้ผมก็เลยบอกว่า size เนี่ย matter
อืม
size มีความมีมีนัยยะนะครับ แล้วก็บางทฤษฎีในเชิงของทางวิชาการจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็จะมีการศึกษาวิจัยกันมาเยอะว่าหุ้น small cap เนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้น big cap นะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกคือ growth นะครับข้อสองนะครับข้อสองนะฮะสิ่งที่แตกต่างเนี่ยอันนี้สำคัญเลย survivorship
ยังไงคะ ยังไง <chuckles>
บริษัทเล็กนะฮะเอาตัวรอดยากกว่าบริษัทใหญ่
เวลาที่เกิดสถานการณ์วิกฤต อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นเศรษฐกิจชะลอตัวอ่ะผมนึกภาพนะฮะเศรษฐกิจชะลอตัวทุกคนต้องแข่งขันกันนะครับถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันต้องแข่งขันกัน
อืม
เกิดสงครามราคาเกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงลูกค้า
ค่ะ
แย่งชิง Market Share คนที่ตัวเล็กกว่าเหนื่อยกว่า
อืม
สายป่านสั้นกว่าเหนื่อยกว่า
คุณผู้ชมน่าจะนึกภาพออกเลยตอนนี้ <chuckles>
นะฮะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ small cap แตกต่าง ถ้ารอดจะไปได้เลย
อืม
จะโตเลยแต่ถ้าไม่รอดมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่รอด
อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ยการศึกษาวิจัยส่วนใหญ่ที่ผมพูดตอนต้นนะฮะว่าหุ้น small cap จะให้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้น big cap เนี่ยมันก็มีการศึกษาเพิ่มเติมว่าไอ้การศึกษาพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกก็คือ survivorship bias ก็คือจะคำนวณเฉพาะตัวที่รอด
อื
ไม่ได้เอาตัวที่ล้มมารวม
ม อ๋อ
เนี่ยไม่ได้เอาตัวที่ล้มมารวมนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้เนี่ยแหละก็คือปัจจัยสำคัญที่ต้องดูแล้วมันจะแตกต่างสำหรับการเป็น VI เพราะ VI คือเราซื้อแล้วถือ
อืม
บริษัทไม่มีวันเจ๊ง
อา
อ่านั้นอันนั้นคือมุมของ VI บริษัทต้องไปเรื่อยๆนะครับหุ้นถือ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีกำไรมากขึ้น
เออ
อ่าแต่สำหรับหุ้นเล็กเนี่ย
งั้นอาจจะต้องดอกจันข้อ สอง
เราต้องเลือก
อืม
นะครับ เราต้องเลือกเลือกด้วยอะไรนะฮะมันก็มีอีกหลายปัจจัยที่เราต้องดู
ค่ะ
นะฮะถ้าดูง่ายสุดเลยก็คือดูอดีตเขามีอดีตมากพอให้เราดูไหมเปิดบริษัทมาห้าปีสิบปีนะครับมีอดีต
พอไหม ห้า ปี สิบ ปีพอไหม?
จริงๆก็พอไหวนะครับ
อืม
อย่างน้อยเราดูว่าเอ้ยห้าปีมันเอาตัวรอดได้
อืม
นะครับเหมือนความรักเนี่ยเจ็ดปีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปรอดนะ
<chuckles> <laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก <chuckles>
นะครับ เสร็จแล้วพอเราดูอดีตเสร็จเราก็จะมาวิเคราะห์อนาคตกันต่อ
อืม
อนาคตเขาไปรอดไหมนะครับอันนั้นเป็นเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูใน
ค่ะ
part ถัดไปนะครับสองดูความตั้งใจของผู้บริหาร
ได้เลย อืม
part นี้สำคัญนะฮะเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเอาจริงๆทุกคนอยากรวยแหละอยากเอาเข้าหุ้นเข้าตลาดแล้วก็อยากรวยแหละแต่บางทีคือความตั้งใจอาจจะไม่ถึงนะฮะเรื่องของการควบคุมภายในอาจจะไม่ไม่เต็มร้อยเหมือนบริษัทใหญ่ๆที่เขามี
อืม อืม
ระบบกลไกต่างๆที่ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเรื่องของ
อืม
corporate governance
อืม
นะฮะ corporate governance นะครับ เดี๋ยวขอพูดถึง corporate governance ก่อนนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยธีมที่แบบเป็นกระแสเลยคือ อี เอส จี
ค่ะ
E ก็คือสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อม S คือ social คือสังคม
อืม
G คือ governance
governance
นะฮะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องของ corporate governance จริง ๆ แล้วนะฮะ ก่อนที่จะมา E กับ S
อืม
มันคือ corporate governance corporate governance คืออะไรนะฮะภาษาไทยจะแปลว่าธรรมาภิบาล แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย <laughs> เอาความเป็นจริงตามวิชาการคือมันคือบรรษัทภิบาล
อ่า
มันคือการกำกับดูแลบริษัทให้เงินไม่รั่ว
อืม
ให้เดินหน้าต่อได้ ให้ทำธุรกิจต่อได้ แล้วเงินไม่รั่วไหลนะครับ ไม่มีการโกง ไม่มี agency problem นะครับ ถ้าตามนิยามเลยเนี่ยก็คืออันนี้ผมคัดมาจากบทความทางวิชาการนะครับ ถ้าแปลง่ายๆเลยคือ corporate governance เนี่ยเกี่ยวข้องกับหนทางอะไรก็ตามที่จะทำให้คนที่เอาเงินมาลงทุนเนี่ยได้เงินกลับ
อืม
ด้วยอัตราผลตอบแทนที่เหมาะสมเนี่ยแหละคือหลักการนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องดูก่อน E กับ S ดู G ก่อน
ค่ะ
E กับ S เดี๋ยวเอาให้รอดก่อนแล้วค่อยไปดู E กับ S
อืม
<laughs> นะครับถ้า G ไม่รอดนี่ E กับ S ก็ไม่ต้องไปดูนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
สามนะฮะสถานะทางการเงินก็เดี๋ยวจะมีโมเดลมาดูกันใน part ถัดไปนะครับ
อืม
ความสามารถในการแข่งขัน อันนี้ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วนะครับ
อืม
ว่าเขาเอาตัวรอดได้ไหมมีคู่แข่งโหดไหมในกลุ่มนะครับ แข่งกันโหด อันนั้นก็ตัวเล็กก็เหนื่อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่ะอย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ การศึกษาส่วนใหญ่ในอดีตที่บอก small cap จะให้อัตราผลตอบแทนที่สูงเนี่ย เพราะว่าเขาตัดไอ้พวกบริษัทที่ล้มออกไป
อืม
นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น bias อย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ จริงๆอะพอพูดถึงเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกอะไม่ได้แตกต่างจากหุ้นใหญ่อย่างที่คุณมิ้งว่า
ไม่ต่าง
แต่มันมีความยาก
แต่มันมี factor บางอย่างที่ต้องดู
เออ
นะครับ เพราะหุ้นใหญ่คืออ่ะผมยกตัวอย่างปตทเนี่ย
อืม
คงไม่มีวันล้มอะนะ
อาใช่ใช่ใช่
ถ้าพูดกัน ปูนใหญ่อย่างเงี้ยฮะก็คงจะไม่มีวันล้มนะครับ
อืม เราเราก็จริงๆ คือเราก็ตัดความเสี่ยงเรื่องข้อสองไปได้เยอะเลย ถูกไหม
ใช่ แล้วเราก็ไปนั่งวิเคราะห์
อืม
อนาคตกับผลการดำเนินงานของเขานะครับ
ใช่ใช่อ่ะ งั้นเดี๋ยวสี่ข้อเราโน้ตไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อ มาดูเรื่องของ valuation model นะคะ เป็นยังไง
ครับ เรื่องของ valuation เนี่ยอาจจะมีบ้างที่แตกต่าง แม้ว่าทฤษฎีเดียวกัน แต่บางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ เออยังไงยังไง
คือใช้ได้นะแต่ไม่เหมาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะมาไล่เรียงกันนะครับ เป็น valuation model ที่ใช้กันเป็นพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับ ที่ผมกากบาทเนี่ยคืออาจจะไม่เหมาะ
อ่า
อ่ะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ dividend discount model อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลย หุ้นทุกตัวใช้วิธีนี้ได้
ค่ะ
แต่สำหรับ mai หรือ small cap บางทีเนี่ยกำไรเขาขึ้นขึ้นลงลง
อืม
นะฮะอย่างที่บอกมันยังไม่นิ่ง มันยังไม่ถึงขั้นเป็นปตท
อ่า
<laughs> มันยังไม่ใช่ K-Bank
ค่ะ
นะครับ มันยังขึ้นขึ้นลงลงบางปี เจอวิกฤตขึ้นมาอาจจะซวนเซขาดทุนได้ไม่จ่ายปันผล เพราะฉะนั้น
อืม
dividend discount model อาจจะไม่เหมาะ
อืม
นะครับ discounted free cash flow เช่นเดียวกันกระแสเงินสดก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงอาจจะไม่เหมาะ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธี valuation ที่เหมาะกับ small cap เนี่ยอาจจะไปดูวิธีง่ายๆเลยก็คือ พี อี ratio
เออ เอาง่ายไว้ก่อนเลย
อ่าพี อี เลยนะครับ เอากำไรปีนี้เราเคาะกำไรได้ละคูณอยากได้กี่เท่าดูในอดีต
อืม
ดูเพื่อนๆนะครับ
อืม
อันนั้นเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด หรือ พี อี จี เทียบกับ growth ที่เราคาดการณ์อีก
อืม
สาม ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เหมาะกับหุ้น small cap ที่ growth สูง
อืม
นะครับ price to book ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูเหมือนกันว่าทำไม price to book บางจังหวะก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันลงมาจนถึงแทบจะถูก
ค่ะ
take over แล้วอะ <laughs> ราคา
ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของกิจการแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าดูจาก สาม วิธีข้างบนที่คุณมิงให้คุณผู้ชมบอกใช้ในหุ้น mai นะ ดีซะอีกมันง่าย แล้วมันมีตัวเลขที่แบบ คือมีตัวเลขที่นักวิเคราะห์ทำไว้แล้วด้วยก็ง่ายเนาะ ในขณะที่อีก
ครับ
สอง วิธีข้างล่างเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆอ่ะ
อาจจะวุ่นหน่อย
เออ มันจะวุ่นวายมันจะมีความซับซ้อนเยอะหน่อยนะคะ
อาจจะวุ่นหน่อย ครับอาจจะวุ่นหน่อย แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวก็จะมีคำถามอีก แล้วเอา พี อี เท่าไหร่ดีล่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ
เออ ถูก
อันนี้ยากแล้ว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีให้ดูนะครับ แต่ผมจะให้เป็นแนวทางเป็นไอเดียแล้วกัน
ค่ะ
ว่าทำไมตัวนี้ พี อี ถึงสูง
อา
ทำไมตัวนี้ พี อี ถึงต่ำ
ค่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีนะครับ
อืม
พี อี เนี่ยเขาคำนวณมายังไงนะฮะ อันนี้ตามสูตรเลยนะครับ
ค่ะ
Payout ratio อ่ะผมตีต่างว่าเป็นกำไรแล้วกัน
อืม
คูณด้วยหนึ่งบวก G หาร R ลบ G จะเห็นนะสูตรเนี่ยมี G กับ R
อืม
G คือเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะฮะ สิ่งที่ small cap แตกต่างคือ growth
Growth อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย small cap มี growth สูงครับ growth ยิ่งสูง พี อี ยิ่งสูง
อืม
ตัว R นี่คือตัวชดตัวความเสี่ยงก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยตัวไหนที่ growth สูงและความเสี่ยงต่ำ พี อี เขาจะสูง
อืม
อันนี้ตุ๊กตาตกๆเลยตัวไหนที่
อืม
growth ต่ำความเสี่ยงสูง พวกนั้นเนี่ย พี อี จะต่ำนะฮะ
อืม
price to book เช่นเดียวกันดู R กับ G เนี่ยแหละเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากำไรนี้เราเอาตัวเลขที่นักวิเคราะห์เขาทำเอามาใช้นะครับ
อืม
เสร็จแล้วมา adjust ตรงนี้
อืม
เสร็จแล้ววิธี adjust บางท่านก็บอกเอ้ยมันเป็นตัวเลขที่แบบเราจะเอามาจากไหนล่ะ บางทีเราดูเพื่อนได้ครับ ดูในกลุ่มอุตสาหกรรมเขาเทรดกันอยู่ประมาณไหน ตัวนี้แข็งกว่าอุตสาหกรรมไหม
อืม อืม
แข็งกว่าเราให้สูงกว่า
อืม
มี growth มากกว่าเราให้สูงกว่าอุตสาหกรรม
อืม
นะมี growth ต่ำกว่าเราให้ พี อี ต่ำกว่าอุตสาหกรรม ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบในการหา valuation จริงๆต้องบอกว่าเป็นหลักการทั่วไปเลยนะ เพียงแต่ว่าให้เข้าใจก่อนว่าเวลาที่มันมีความแตกต่างหรือมันมีเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ามันจะออกมาผันผวน
ใช่ฮะ
ตามการเติบโตของเขาด้วยนะคะอ่ะ
ถูกต้องครับถ้าจะเห็นนะฮะ small cap เนี่ย ปีไหนที่แบบกำไรจำขึ้นมาเลยนะ หุ้นที่พร้อมทะยานด้วย พี อี สูงๆ เดี๋ยวมีกราฟให้ดู
อืม แล้วคนยอมรับด้วย
ใช่ฮะ เพราะตามสูตรเลยฮะ
แปลกตรงไหน <laughs> เอออ่ะ
สูตรเขาบอกว่าตัว G สูง พี อี จะสูง
ค่ะ
<laughs> นะครับ
อ่ะงั้นเราดูสเต็ปต่อไป
อ่า นะครับ ถัดไปนะฮะ อันนี้ เอ่อ เหมือนกับทางทีมงานเขาถามผมมาว่า เอ๊ะ เราช่วยเลือกคัด มีวิธีคัดเลือกหุ้นให้ดูนะ
อ่า
เอาวิธีไหนดี วิธีไหนเหมาะสำหรับ VI ด้วย
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งผมคงไม่แยกนะฮะ ระหว่างหุ้น small cap กับ big cap
ค่ะ
เอาเป็นว่าใช้วิธีของ คุณปู่ปรมาจารย์คนนี้แล้วกันคือเกรแฮม
อืม
นะเบนจามินเกรแฮมผมว่าคนที่เป็นสาย
ค่ะ
VI ทุกคนต้องรู้จัก
ใช้หลักการของเบนจามินเกรแฮม
ครับ
ในการเลือกเลย เอาทั้ง เอาทั้งไม่ ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะ แต่ใช้หลักการนี้
ใช่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
อืม
นะครับ แต่เราสกรีนกันเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไปวิเคราะห์ต่อ
ได้เลย
เพราะนั้นหุ้นเนี่ยมันมีสมมุตินะทั้งตลาด เจ็ดร้อย ตัว mai ผมว่าก็จะมี สองร้อย อ่ะ
อ่า
คือมานั่งคำนวณทุกตัวผมว่า
ไม่ทันกิน
<laughs> ผมว่าไม่ไหว ไม่ใช่ไม่ทันกินนะ
<laughs>
คนคำนวณนี่หัวระเบิด <laughs> เราสกรีนก่อนนะครับ
อ่าได้ค่ะ
อ่ะ อันนี้ขอเวลาอธิบายนิดนึงนะครับ ขอสั้นๆนะครับ ก็สำหรับตัวโมเดลนี้เนี่ยเขามีการแปลงของเกรแฮมนิดนึงให้มันเหมาะกับสถานการณ์นะครับ ข้อหนึ่งเกรแฮมดูอะไรดูหุ้นถูกและดี
อืม
ข้อหนึ่งดู earning to price yield หรือ earning yield
อืม
earning yield คืออะไรฮะ ส่วนกลับของ พี อี
อืม
นะครับ เอา earning yield เนี่ยให้มันอย่างน้อยนะฮะ ต้องเป็น สอง เท่าของ corporate bond ที่เป็น triple A
อ
นี่เกณฑ์ข้อหนึ่งคือหุ้นต้องถูกมาก
ื ม อืม
ถูกจน earning yield เขาสูงกว่า corporate bond
ใช่
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ มุมที่สองนะฮะ
ค่ะ
พี อี เทียบกับจุดสูงสุดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขอสักให้มันลงมาสักครึ่งทางได้ไหม discount หน่อย แต่นี่เขาบอกขอสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่จริงๆเอาสักครึ่งทางก็ได้อ่าให้มันลงมาสักครึ่งทางนะครับสามนะครับ
ห้าสิบ อืม อืม
ขอ dividend yield เนี่ยอย่างต่ำนะฮะสองในสามของ corporate bond ที่เป็น triple A
อืม
อ่านะครับสี่นะครับ ราคาหุ้น อันนี้ดูราคาหุ้นเทียบกับ book value ที่เป็น tangible หรือ book value ที่เป็นสินทรัพย์จริงๆ เป็นที่ดินโรงงานอุปกรณ์นะครับ ถัดไปนะฮะ ดูราคาหุ้นเทียบกับ current asset value asset current asset value นี่คืออะไรฮะสินอ่าพวกสินทรัพย์สภาพคล่องเงินสดนะครับเอ่อสต็อกของพวกเนี้ยนะครับเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องสูง
อืม
นะราคาหุ้นต้องไปเทียบตรงนั้นด้วยนะครับหกนะฮะดู
ค่ะ
ดี อี นะครับ debt ขอให้ต่ำกว่า equity นะครับเจ็ดนะครับ current ratio หรือสภาพคล่องสินทรัพย์สภาพคล่องสูงเนี่ยขอให้มันเกิน สอง เท่านะครับให้มันเอาตัวรอดได้นะครับ ถัดไปนะครับ debt ต้องน้อยกว่า นี่ผมขออภัยเขียนเป็นตัวย่อมานะครับ เอ็ม ซี เอ วี นี่คือ net current asset value นะฮะ
อืม
debt ต้องน้อยกว่าเนี่ยสองเท่าของ net current asset value นะครับ
ค่ะ
earning growth อันนี้ดูนะฮะที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าเราดูอดีตด้วยนะเราต้องดูอดีตเพื่อไปหาอนาคต แต่ตอนนี้เรากำลังเรากำลังจะสกรีนหาหุ้นเพราะนั้นเราดูอดีตก่อน
อืม
ขอตัวที่มันนิ่ง ๆ เอาตัวรอดได้นะครับ คือ earning growth ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา อย่างต่ำต้องมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีให้ได้
อืม
หรือถ้าข้อมูลไม่พอคือบริษัทเพิ่งตั้งขอ ห้า ปีก็ได้
อืม
นะครับ ข้อสุดท้ายนี้ยากนะกำไรต้องนิ่ง
อืม
นะครับ ต้องผันผวนไม่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ สิบ ข้อนะซึ่งผมลองสกรีนให้แล้วว่า mai มีตัวไหนน่าสน
ค่ะ โอ้ยอันนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะทีแรกบอกว่าอุ้ยสิบข้อนี้เดี๋ยวจะเราไป
ยากจัง
ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสแกนหาหุ้นแต่ว่าคุณมิ้งสแกนมาให้แล้วหามาให้แล้วเป็นไงคะเป็นหุ้นตัวไหน
ใช่ผมสแกนมาให้แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าผมกดสแกนมาวันพุธนะ ก่อนหุ้นจะตก
ทำการบ้านก่อนหุ้นลงแรงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอใช้ได้หลักการนี้พอใช้ได้
แต่พอใช้ได้แต่พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ อ่าก่อนก่อนที่จะไปสแกนนะฮะผมเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความเสี่ยงใช่ไหมฮะว่าหุ้นเล็กมีโอกาสล้ม เพราะฉะนั้นเราต้องดูความเสี่ยงด้านการเงินด้วยมันก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ใช้กันเป็นพื้นฐานแหละดูว่าความเสี่ยงของบริษัทเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับในเรื่องของสถานะทางการเงินนะครับ ผมก็สกรีนมาให้ละ นะครับ มีหุ้นอะไรบ้างครับตอนนี้
โอ้ก็หลายตัวอยู่นะว่าไป
แหมอันนี้มันมีสกอร์ตั้งแต่สามถึงเจ็ดนะ
อ่ะแล้วเราเราเลือก
เอาขอสักเจ็ดแล้วกันขอสูงๆฮะเพราะว่าเมื่อกี้สิบข้อเนี่ยผ่านหนึ่งให้หนึ่งสกอร์
อ๋อ อ๋อ คือมีสิบคะแนน
อ่าใช่ฮะ
มีสิบคะแนนเอายิ่งสูงยิ่งดี
ใช่ ตอนนี้เนี่ย
ใน เอ็ม เอไอ คะแนนสูงสุดคือเจ็ด
ถูกต้องครับ
ไม่มีสิบแต่ว่าเจ็ดถือว่าสูงแล้วแต่เจ็ดก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ครับ ครับอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะอย่างหุ้น
อ่ะ
เอ็กซ์ โอ
ค่ะ
เนี่ยฮะ เอ็กซ์ โอ ไปดูไล่ไล่ไปทางขวานะฮะ ความเสี่ยงด้านการเงินเป็นไง safe ครับ safe นะฮะ พี อี เป็นไง ปี สองพันยี่สิบสี่ สิบ เท่า ปี สองพันยี่สิบห้า สิบจุดหก เท่าเอ้ยพอไหว
อืม เออ
แต่ปันผลปีที่แล้วอาจจะมีปันผลพิเศษสูงจัง สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่าใช่อ่าเจ้าจะต้องไปดูในงบเขา
นะครับแต่ว่าในประมาณการในบลูมเบิร์กที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ปีนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้อาจจะเข้าเกณฑ์
สูงมาก
แต่เดี๋ยวเราต้องไปวิเคราะห์กันต่อ
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยเราสกรีนได้ละ เราต้องวิเคราะห์ต่อว่าธุรกิจเขาไปไหวไหม
ค่ะ
นะครับ ตัวถัดมาคือ เอ ยู
อืม
อันนี้ก็น่าสน
อืม
อันนี้ก็น่าสนนะครับ คือเขาลงด้วยการท่องเที่ยวแหละกับ consumption นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเขาก็จะฟื้น
อืม
นะครับ ก็เข้าเกณฑ์มานะครับ บี บี ไอ เค ก็เข้าเกณฑ์นะครับ NetBay ก็เข้าเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
ที เอ ซี ซี อันนี้อันนี้ก็น่าสนเป็น consumer ง่ายๆ
อืมอืม
ทำไมผมถึงพูดไอ้พวกตัวที่ง่ายๆไอ้สองตัวนี้ยากนะฮะ บี บี ไอ เค กับ NetBay ธุรกิจ
เพราะมันเป็นไอทีอะเทคเป็นเทคโนโลยี tech อะ
ถ้าถ้าโจทย์ของเราวันนี้คือ VI แบบเริ่มต้น
เออ
นะฮะ ขอหุ้นที่แบบเราเดินเราเดินห้างแล้วเราเห็นนะ
หรือว่าเราคุ้นเคยอะใช่ไหม
คุ้นเคยนะครับ เดินเซเว่นแล้วเห็นสินค้าของ ทีเอ
อืมอืมอืม
ซี ซี อย่างเงี้ยฮะหรือ ที เอ็น พี นะครับ ธนพริยะ นิโชห่วย
อืม
นี่เราเห็นภาพนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นพวกนี้เนี่ยเข้าเกณฑ์แล้วก็ดูง่าย
อืม
นะครับ
สองสี่หกเจ็ด
ครับ
มีทั้งหมดเจ็ดตัวที่ได้เจ็ดคะแนน
ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเบื้องต้น
เบื้องต้นคุณผู้ชมเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้ว
นะครับ ครับ
วี ไอ เขาก็ไม่ได้เลือกหุ้นเยอะนะ
ถูกต้องฮะ
เขาก็ลงทุนหุ้นตัวหนึ่งเขาก็ไม่ได้แบบว่าลงทุนทีละเป็นแผงปกติ
เอาเอาอย่างนี้ ตามตามทฤษฎีแล้วกันเขาศึกษามาเนี่ย ไม่เกิน สิบ ตัว diversify แล้ว
เออ <laughs> งั้นงั้นเราเอาแค่นี้ก่อนสำหรับการทำการบ้านสำหรับเอ
ครับถ้าเกินเขาบอกว่าจุดเรียกว่าจุดเรียกว่าจุด
ไอ
optimum ที่สุดเนี่ยคือ
อืม
สิบ ตัว
ค่ะ
หรือต่ำกว่า เกินกว่านั้นเนี่ย มันกระจายมากเกินไป
อืม ดู valuation ไปแล้วขอดูกราฟหน่อยได้ไหมคุณมิ้ง
ครับ
ว่าตัวไหนที่แบบว่าพอสมน้ำสมเนื้อ
อ๋อ ผมไม่ได้ดูกราฟรายตัวมาครับผมเป็นกราฟของ
อ่ะ
Index ให้ดู
ได้เลยค่ะ
นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไล่กันไปนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงการสกรีนเสร็จละ เมื่อกี้เนี่ย เราคุยกันตอนต้นว่า เอ๊ะ หุ้น mai เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง
เออ
มันขึ้นขึ้นลงลง แล้วมันลงมาเนี่ย เราจะเป็น VI ซื้อแล้วถือไป ยี่สิบ ปีได้ไหม
ถ้าตอบนะเวลานี้นะอาจจะยาก
เพราะอะไรนะฮะอันดับแรกนะฮะสำหรับ
อาจจะยากนะ
small cap
อืม
มันอาจจะเรียกว่าเป็น value trap
อืม
คือถูกแล้วถูกอีกถูกต่อไป flow ยังไม่เข้า
เออ จริง
นะครับสองนะฮะ เราต้องดู market timing ด้วย อันนี้สำคัญที่ผมจะโชว์กราฟให้ดูนะครับ เพราะ small cap เนี่ยอ่อนไหวกับภาวะเศรษฐกิจมาก
อืม
นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจตกเนี่ยเขาลงแรงกว่า
อืม
เศรษฐกิจฟื้นเขาจะขึ้นแรงกว่า
อืม
นะเดี๋ยวมีกราฟให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ย
ซึ่งตอนนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงของ Market Timing ที่จะกลับไปตอบในข้อแรก
ถูกต้องครับ
ที่เราเจอ Value Trap
ว่าเราเอาจริงนะ ถ้าส่วนตัวผมนะฮะหุ้น small cap เนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับเป็น VI ที่ถือ สิบ ปี
อ่า
อาจจะต้องดู value เขาเหมาะสมแล้วก็ออก
อื
value เหมาะสมเข้า
ม
value เหมาะสมเกินแล้วออก
ค่ะ จริงๆ อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปีคุณมิ้ง
ครับ ใช่ไม่ขึ้นกับจำนวนปี
เนาะพอเราซื้อที่หุ้นราคาถูก พอขึ้นมาสมเหตุสมผลปุ๊บก็ต้องขาย
ถูกต้องฮะ เพราะมันจะผันผวนกว่าหุ้นใหญ่
อืม ค่ะอ่ะงั้นคุณผู้ชมดูดู
นะครับ
Market Timing ด้วย
อ่ะมาดูกราฟนิดนึงนะฮะอันนี้
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ เขาทำให้ดูว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยเอา market cap เล็ก
อืม
เทียบกับ market cap ใหญ่
ค่ะ
ทุกครั้งแต่ละปีนี่คือปีที่เป็น crisis
อืม
จุดเริ่มต้นณปี crisis ณเดือน crisis เนี่ย แล้วถัดจากนั้นไปอีก สิบสอง เดือน
อืม
หุ้น small cap outperform big cap ทั้งหมดเลยฮะ
<chuckles> อ่า ค่อยดูมีกำลังใจหน่อย
หลัง crisis นะฮะ ย้ำนะฮะ
เออ
อันนี้เขาไม่ได้ทำศึกษาก่อน
<chuckles>
crisis นะ เพราะก่อน
เออ
crisis จะเห็น mai จะเห็น small cap เนี่ย
อีกอีกด้านหนึ่ง
<laughs> พลิกด้านเลยนะ
<chuckles>
แต่หลัง crisis เนี่ย small cap จะ outperform ดูเนี่ยฮะ ตอนปีโควิดเนี่ย
อืม
April สองพันยี่สิบ เนี่ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เหมือนกันครับประเทศไทย ผมทำมาให้ดู
อืม
ประเทศไทยเป็นเหมือนกันเลยครับ ดูด้านขวาก่อนก็ได้นะฮะ ด้านซ้ายนี่เทียบให้ดูว่า SET กับ mai วิ่งคู่กันยังไง แต่พอเรามาจับดูว่าตอนที่มันเกิด crisis เนี่ย แล้วหลัง crisis สิบสอง เดือนกับ ยี่สิบสี่ เดือนเป็นยังไง
อืม
ตอนปี สองพันแปด เนี่ย mai underperform SET
อืม
อันนั้นยอมรับเลยนะครับ เพราะว่า mai อาจจะเพิ่งเปิดตลาดไม่นาน
อ่า
นะฮะ investor อาจจะน้อย
ค่ะ
นะครับ แต่พอปีโควิด สิบเก้า นี่สิ
อืม
จากจุดต่ำสุดตอนโควิด สิบเก้า ต้นปี สองพันยี่สิบ บวกไป สิบสอง เดือนเนี่ย mai เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
SET บวกขึ้นมาแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แท่งสีแดง mai นะฮะ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ เดือน mai ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
SET ขึ้นแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้เห็นภาพนะครับว่า timing ที่เหมาะตอนนี้เนี่ย ถ้าเราจับได้ว่าตอนนี้คือวิกฤต
ค่ะ
วิกฤตไหม <laughs> คำถาม
วิกฤตแล้วนะ <laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าวิกฤตแล้วแล้ววิกฤตใกล้จบ
เออ อืม
นั่นแหละคือจังหวะซื้อ mai เขาจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า SET
เนี่ยแหละประโยคสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม ถ้าวิกฤตใกล้จบ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้วิกฤตแล้วนะ และเชื่อว่าวิกฤตใกล้จบแล้วจะเป็น timing
ที่ต้องซื้อ mai
กลับมาเป็นข้อ สอง เลยนะ Market Timing ที่ต้องซื้อหุ้นใน
ครับ
mai เพื่อที่เราจะก้าวข้ามผ่านข้อแรก
ถูกต้องฮะ
ที่เราจะไม่เจอสภาพของหุ้นที่ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่า ถูกที่สุดอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วนะคะ
<laughs> ถูกต่อไป
แต่ว่าในภาพรวมในภาพรวมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นธีมธีมหนึ่งที่ชวนพี่มิ้งมาคุยกันนะคะว่าในในมุมของการที่จะซื้อแล้วถือลงทุนใน mai จริงๆแล้วมันทำได้นะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำได้ไม่เหมือนกับหุ้นใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องฮะ
มันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่วันนี้คุณมิ้งแชร์ให้กับคุณผู้ชมฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะคุณผู้ชมจะได้เอาไปเป็นอีกหนึ่งข้อมูลละกันเพราะเพียงแค่ประโยคสุดท้ายเลยถ้าคุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้มันเกิดวิกฤตแล้วและถ้าจะเป็นจุดสิ้นสุดของวิกฤตและจะเป็น timing ที่ดีที่สุดของการซื้อหุ้นใน
ผม
เอ็ม เอไอ
ผมขอกราฟสุดท้าย
ได้ค่ะ
ไม่ถึงนาทีได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ผมว่าเห็นภาพเลย กราฟด้านขวามือนะฮะ กราฟเดียวพอ อันนี้คือ price to book
อืม
ของ mai และ SET จะเห็นว่าเส้นสีแดง
ค่ะ
mai เนี่ยสูงกว่า SET นะส่วนใหญ่
อืม
แต่ช่วงที่สูงกว่าเนี่ยส่วนใหญ่คือช่วงที่ fund flow เข้า ช่วงหลังวิกฤต
อ่า
นะฮะ ปี สองพันแปด หลังวิกฤตเนี่ย จะเห็นนะฮะ
อืม
price to book คือ เรียกว่าลูกโป่งเลยอะ <laughs>
เอ้ยรูปสุดท้ายคุณผู้ชมรูปสุดท้าย
เรียกว่าลูกโป่งเลยอะนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แต่พอปีโควิด สิบเก้า นะครับ price to book ของ mai ลงมาต่ำกว่า SET นิดนึง
อืม
แล้วหลังจากนั้นคือ
รูปสุดท้ายอันนี้เฉลยในทุกๆสิ่งที่เราคุยกัน
แล้ว ตอนนี้เฉียดเฉียดละ
อืม
mai price to book ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง SET ประมาณ หนึ่ง
ค่ะ
เฉียดเฉียดละ ผมว่าใกล้ละ นะครับ
<laughs> ใกล้จะได้จุดซื้อที่ดีที่สุดของ เอ็ม เอ ไอ แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อเพื่อการลงทุนวันนี้ฝากไว้ด้วยในมุมของคุณสุโชติ
ถูกต้องฮะ
ถิรวรรณรัตน์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ข้อมูลดีๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะยังมีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนมาร่วมพูดคุยกันต่อกับน้องแนนค่ะ